เออนะจ๊ะในตอนนี้ก็ส่งเป่าเค้กจ้า
Happy birthday เอ้ยซี
<laughs> ส่งเป่าเค้กจ้าพี่น้อง เนาะ ซ้ำเนี่ยแหละเพราะว่าหมู่กับทันได้มาพ้นตกเนาะก็เลย หลานๆเพิ่นอยากเป่าเค้กก็เลยว่าเป่าซ่ามันแล้วมันทั่วเนาะ
ว้าว
ตื่นเต้นอยู่เดียวเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เอามันคือหน่อยลงมานั่นลูก สบายดีนะคะอย่าเข้าลูกอย่าเข้า
เนาะพี่น้อง
จำลูกเป่าก่อน
มุมกวาง
ก่อนเดี๋ยวสั่งเขาแต่พอได้เมื่อเอา มื้ออื่นไปเอามาสู่ร้านเป่า
เฮ้ยครบรอบจักเดือน
จักเดือน
จักเดือน
19 ปี
ว่าคือกูยังไม่ทันหูขา เอามาเสียบนี่ไรยังยาก
บอกแก้
แม่น้อง
หลายๆมันจะมีความสุขหลายๆอ่ะ มันเป็นอายุหลายเลย
จากวันเกิดไพ่ จากวันเกิดเอซี่เลิกเกิดเวนนา โมจินา
ตื่นเต้นเลย
เข้า
อย่าเข้าให้ลูกใต้แล้ว
ใต้ก้อนใต้ก้อนเนี่ยพอถึง
บริกัดลุงจักยังนะ
ยาก่อนที่ไข่นี่นะ
อืม
มันละลายโอ้ยคุณพูดไทยเลยนะ
อย่าบอกไกลๆนะลูก
อย่ามาออกพี่มาจะมานั่งทางนี้
เราเพลงเกิดที่แหละ
นั่งที่ไว้นั่งที่เจ้าภาพนะ
นี่
ปิดไฟ
ไปนะ
แม่บอกให้ปิดไฟ
ดอกเทิงดอกเทิง
พี่จะมานั่งใกล้ๆเลยซีพี่เอาเลยบอกเอาเลย เอาลองไหมลอง
Happy birthday to you. อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อ้าว
อ้าว
น้ำลายเนี่ยตก
ลงจักยศ
ไปจะกินแล้วนี่มามา น้ำลายเนี่ยตกปก มันออกแถวว่อง
มันบ่แม่นรองนะว่า เออเอามา
ไปนนท์นนนี่ไปเลยนนนี่ เนาะพี่น้อง
มามามาจะผูกแขน
ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าเพราะว่าเนาะ หนทางกากเนาะต้องเข้าใจพี่น้องอัน
ยิ้มยิ้ม
ฝนตกละทางพี่น้องหมู่ก็มาบ่ได้นะครับว่าเอื้อเจตุ๋ยก็มาบ่ได้ ทางนี้ก็เลยว่าเป่าก่อนซะเนาะพี่น้อง
พี่มาเอาผ้าพี่ไปผู้ใด ในช่วงงานรายได้พิเศษนะจ๊ะ
นี่นะจ้าเขาเคยดวงจันทร์นะจ๊ะเนาะเราฝากมาผูกแขนอันเจสีแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับกุนเชียงนะคะ กุนเชียงฝากมา
ไปเอาออกมาสถิตปั่นกัน
เป็นเจสี เก็บข้าวผัดเนาะ
เอาก่อนน้องนี่ เองก่อนเดี๋ยวประดิษฐ์ตัวประดิษฐ์จะได้น้ำ เดี๋ยวเอาลูกพ่อปฏิบัติให้ ไปเป็นเจ้าของวันเกิด เจ้าของเจ้านั่ง นี่ละ น้อยเนาะ
โอ้ยไม่ใช่
ไอ้คู่ว่าอธิษฐานยังว่าไงล่ะ ไอ้คู่ว่าอธิษฐานยังว่าไง
ร่ำให้รวย
สีรวยสีรวยเอาใครจะ
มา
จีน่าก่อนจีน่าก่อน เจ้าของวันเกิดก่อน
นอนอย่างนี้สีแดงนะ
โอ้ย
โอ้ยสีฟ้ากับสีฟ้า
สีผ้าจะจับอยู่
เอาเองเอาไหมลูก
ไป
จับ
กินอะไรได้สีเขียว
ไปไม่ได้ใครได้
โอ้ย
นอนแล้ว ก็นอนแล้วมันคือว่าหนักแสง
อ้าว
ไปมานี่ออกมาพี่มา
ไปมานี่
อย่าตามกล้อง
ไปมานี่
เอาเพิ่น
ไปนั่งกินเด้อมันเฮีย ไปไปกินกูแค่เอาเงินนี่มานี่
ไป
ไปเอานะ
ไปสักวันมาไปผูกแขนให้เอาไปเอาเงินมาผูกแขน
กูแค่เนี่ยกูแค่
ไปดิวันเกิด
ไปกันได้แนวไปนี่นะ
มามาแขนหน่อยนะ
ไปจ้าไปจ้า
คือว่าเอามาแขน
ตัดผู้ใหญ่แท้
ยก ข่าว
ห่วยกลายเป็นในร้าน
ให้กดนี้ให้กดนี้ดีกวดเข่ากวดเข่ากวดเข่าเด้อสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงปีที่เฮงปีที่รวยปีที่สวยกว่าเก่า ยังบ่ดีก็ให้ได้น้ำปีเก่าเด้อไปน้ำอายุเก่าอายุใหม่ก็สีคนใหม่สีคนโก้เอา
สวยเลยเขาเอื่อย
ดูขอบใจหลายๆเด้อ
ขอให้อยู่ยืนยาวมั่นพันปีหมื่นปีให้ได้กินได้ มาเด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย บ่แม่นขวัญมันอยู่ปากเซดอกก็มาเด้อ มาอยู่กับเนื้อกับโตได้
ขวัญอยู่ใต้อยู่ต่ำได้มา
ขอให้ยอดวิวปัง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  สาธุ
สาธุ อันมัคนายกมาอีก เอามาลูก
มาสิจ้า มาแม่
มาได้
อันเขาบ่ได้ผูกเลยนะ เขาผูกสวย
ไม่
สวยรวย อย่าเฒ่าจักเทื่อว่าสิ
มีลูกนำว่าซั่น มีลูกนำว่าซั่น
เห็นมีผัวแล้วก็เลยว่าให้มีลูกไวๆ
ไปเอาเพื่อนแม่ หลานก็หลาย เลี้ยวเบิ่งเงินเด้อหลาน
เขาบอกว่ายังบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มีแต่ให้อยู่ดีมีแฮง แล้ว อยู่ดีมีแฮง ร่ำร่ำรวยรวย เลี้ยงหมูให้ปัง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 
มาเลี้ยงแล้วบ่หมูนะ ได้มาแล้วบ่
เยอะนะแม่ แขกนี่
สวัสดีจ้า ว่าซั่นเนาะพี่น้อง
เหมือนเลยบอกคุณสิผูกนี่นะ
หลายยังหลายเลยค่ะ
หลายคือยังหลายบ่ จะได้จะไปผูกนำหลังพี่น้อง เพราะว่าถือกล้องจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ถือกล้องให้เอื้อยศรีพร้อม
ข่อยแน่
ทางทีมงานก็ยังบ่ได้มาเทื่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกกันเนาะ
ไปลูกแก้วผูกให้ไป
มาก็บ่ได้ ขี่รถจักรเนาะพี่น้อง หนทางบักไกล
เอานี่
ระวังเหยียบ
เอาเงินก่อนลูก เอาเงินก่อนเนี่ย เอากำเอา
มุมนี้ซะเนาะ
กำมาเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายแหละที่มาร่วมงานวันเกิดในวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเป็นนาย
เพราะว่ามื้อนี้กับฝนมันตกเนาะ
เอามือไว้
ลงผูกให้ขอบใจนะแม่ โอเคแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศตามนี้ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ บ่าวแก้ว แม่น้องหลิงนะคะ
ไปเอาเมือแต่เป็นขอบใจ
บ่าวอานะ ส่วน
แขกก็สิมาเมือบัดนี้
ยังรอฝนอยู่ บ่าว
ยังรอฝนจ้า
สิมาสิเดิกแน่ก็แล้วกัน
เนาะ
ไปเด้อ จังใดก็
ไปหาหมอ
เปื้อน
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ พอแล้วเนาะ บ่กินหลาย กินเค้กกันเอง
เอาให้กิน
เอาให้เด็กน้อยเด้อ ออกไปเด็กน้อย
ให้เด็กน้อยเลย
บ่กินแม่มีเพื่อน
มีแฮงนะ
เลิกแล้วเด็กน้อย
กินเพราะเป็นพิธีในเด็กน้อย
แบบนี้เหรอ
ได้บอกอยู่ว่า
ฮะ
เอาไปครับกิน
นะพี่น้อง ทางนี้จ้ะ เจ้าของวันเกิดบอสดีนะ บอส อยากเป่าเค้กมาอีกเลย เออนะจ๊ะเนาะพี่น้องเออ เนาะ ไปพี่น้องเนาะทีมงานกันบ่ได้มาเทื่อพี่น้องเออเพราะว่าฝนตกก็ต้องเข้าใจนะจ๊ะเพราะว่าทีมงานก็ได้เออ ยังไม่ได้มาเลยเนาะฝนก็ตกพอฝนพี่น้องจ้าเนาะแต่สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันพี่น้องจะติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องบ๊ายบายจ้า